สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย แจ้งรายชื่อสมาชิกที่ถึงแก่กรรมในรอบเดือนกันยายน 2564 ป้าปอจะขึ้นรายชื่อให้ดูนะคะ รายชื่อนี้ก็จะโชว์ตั้งแต่จังหวัดที่เริ่มต้นด้วยกอไก่นะคะ ไปจนถึงจังหวัดฮอนกฮูกเลยนะคะ ก็คือเรียงตามตัวอักษรของจังหวัดนะคะ สำหรับรอบเดือนกันยายน 2564 นี้แจ้งยอดสมาชิกที่เสียชีวิตทั้งหมด 592 คน อันนี้หมายถึงยอดสมาชิกที่เสียชีวิต แล้วก็แจ้งเข้ามายังสมาคมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2564 นะคะสำหรับเดือนนี้ก็มีอสม.ที่ถึงแก่กรรมทั้งหมด 592 คนนะ ในขณะนี้เราก็มี สมาชิกฌกส.อสม.ทั้งหมด 868,226 คนค่ะ เป็นสมาชิกที่เข้าใหม่ในเดือนนี้ 1,460 คนค่ะ แล้วเราก็มีสมาชิกที่เสียชีวิตสะสมมาตั้งแต่เริ่มเปิดสมาคมเลยนะคะ ก็คือมกราคม 2563 จนถึงสิงหาคม 2564 นี้รวมทั้งหมด 7,551 คนค่ะ ดังนั้นการที่เรามีสมาชิกทั้งหมด 868,226 คน เราก็จะได้รับเงินสงเคราะห์จากสมาชิกท่านละ 50 สตางค์นะคะ รวมแล้วทายาทแต่ละคนก็จะได้รับเงินจำนวน 434,113 บาทโดยประมาณนะคะ ซึ่งงวดแรกส่วนใหญ่ก็จะได้เกิน 95% ขึ้นไปนะคะ ป้าปอก็คิดว่ารอบแรกนี้ก็คงจะได้ 400,000 ขึ้นนะคะ ถ้ายังไงทายาทก็รอรับได้เลยนะคะ ทายาทที่ส่งเอกสารครบแล้วทางสมาคมก็ จะโอนเงินเข้าบัญชีของทายาทในวันที่ 24 กันยายน 2564 ค่ะสำหรับอสส อสม ก็จะถูกหักเงินในวันที่ค่าป่วยการเข้านะคะ ถูกหัก 296 บาทในวันที่ 15 กันยายน 2564 ค่ะสำหรับท่านใดที่ดูรายชื่อไม่ทันนะคะ ก็ไปดูในเพจของป้าปอได้นะคะ เพจนี้จะอยู่ใน Facebook นะคะ พอเข้าไป Facebook มันจะมีตรงแว่นขยายนะคะ บอกว่าค้นหานะคะ เราสามารถพิมพ์คำว่าป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ เข้าไปดูในเพจนะคะป้าปอจะขึ้นไว้ให้ดู เป็นแผ่นๆสำหรับเดือนนี้นะคะ สมาชิกที่ถึงแก่กรรมทั้งหมดก็ 592 คนได้ 29 แผ่นพอดีค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่อยากเข้าไปดูในเพจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเว็บ พิมพ์คำว่าฌกส.อสม.นะคะ แล้วก็เข้าไปโหลดเอกสารดูนะคะ ทำได้หลายช่องทางค่ะสำหรับสมาชิกที่ดู YouTube อยู่นะตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าดูไม่ทันภาพเร็วเกินไป ถ้าท่านดูด้วยมือถือท่านสามารถที่จะเอามือไปคลิกที่หน้าจอนะคะ แล้วก็หยุดภาพไว้ดูได้นะคะ อยากดูต่อก็กดให้มันเล่นต่อค่ะ ส่วนใหญ่สมาชิกก็เก่งๆกันอยู่แล้วนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่ามีคนที่ท่านรู้จักหรือมีเพื่อนของท่านก็ ช่วยแจ้งกันนะคะ หรือว่าใครมีปัญหาอะไรอยากสอบถามอะไรก็สอบถามมาที่ป้าปอได้นะคะ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะป้าปอเข้ามาอ่านก็จะมาเข้ามาตอบ หรือว่าช่วยอะไรได้ก็ยินดีนะคะ เป็นยังไงคะ ดูจนจบแล้วมีเพื่อนของท่านไหมคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวสารเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ